โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ เรียบร้อยครับปลากระบอก นี่ครับ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกับบ่าวก๊อตสายล่าอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาซ้ำหมายเดิมครับผม ปลากระบอกเต็มเลยครับผม อันนี้ก็ใส่เบ็ดหลังเดียวครับบ่ใส่หลายคันครับผม เบ็ดหลังเดียวแต่ว่าสุดยอดครับผม ปลามีแต่ตัวใหญ่ไปเบิ่งกันครับผมสิถ่ายให้เบิ่งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก๊อตด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ไปชมกันเลยครับ ครับผม ต้องต้องเบาๆครับผม เดี๋ยวมันตกใจครับ นี่นี่เป็นคลื่นอยู่นี่ พุ่นพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นครับผม แตกบึ้มๆเลย ไปพี่น้อง มันมันบ่ค่อยชัดปานใดครับ เราไปเบิ่งตอนมันกินเลยครับผมว่ามันเป็นจั่งใด ผมเหยื่อที่ใช้ก็เป็นบักเขือเทศคือเก่าครับ นี่ เสียบใส่หมากเบ็ดครับผม อันนี้ก็เป็นทุ่งดอกไม้ครับผม ดอกไม้กำลังบานสวยงามเกาหลีก็ซิดอยู่นี่คนหนึ่งครับผม ไปไปเบิ่งปลากระบอกกันดีกว่าครับ เดี๋ยวสิตีลงครับผม ไปเบิ่งกันครับ กินแล้วครับผม กินเหยื่อมะเขือเทศแล้วครับ เบิ่งดีๆครับพี่น้อง เรียบร้อยครับปลากระบอก เรียบร้อยครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยครับ ใส่แขนเลยครับผม ปลากระบอกครับ สุดยอด นี่ครับผม ตูนเข้าเต็มๆเลยครับผม ไป นี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งตัวใหม่กันครับผม ผม <coughs> เบิ่งคันครับผม ไปเบิ่งข้างหลังกันเลยครับ นี่ครับผม เข้าในท่อ นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่สวยครับ ใหญ่นะครับ นี่ครับผม ปลากระบอกครับ ไปพี่น้อง เอามาใส่ไว้ครับผม โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ โอ้ โอ้ คัดคัดคัด นี่ครับผม ปลากระบอก ปลากระบอกครับผม นี่ครับพี่น้อง อืม ใส่ง่ายครับผม โอ้โอ้ โอ้ สวยครับผมเอาขึ้นเลยครับ ว้าว <coughs> เรียบร้อยครับผม มีแต่ใส่นี่เลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ขวดเบียร์ครับผม นี่ สุดยอดครับผม ไปพี่น้อง <laughs> เอาไปขังครับผม ไปเบิ้งกันตัวใหม่เลยครับผม นี่ครับปลากระบอกครับผม สุดยอดครับผม ลองไปเห็ดเบิ้งนะผู้ใดสิ ทดลองครับผม กินแน่นอนครับผม ผลงานมื้อนี้ สี่ตัวแล้วครับผม นี่ ไปพี่น้องไปเบิ้งตัวใหม่กันครับ ผล ผลละครับมันขึ้นบ่อนตุบตับตุบตับเต็มเลยครับผมอยู่ซื่อนี่นี่ สุดยอดครับผม นี่ครับพี่น้อง อันนี้ผลงานครับผม ได้สี่ตัวคือมื้อวานเลยครับผม เมื่อวานนี้ก็ผู้ใดท่านได้เบิ่งคลิปเข้าไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ว่า ได้สี่ตัวครับผม ปลากระบอกครับผม มื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่าสิพาแม่บ้านไปหาหน่อไม้พะนะครับผม ฝากไว้ในเด้อครับคลิปนี้ บ่าวก๊อตสายล่าขอตัวลาไปก่อนครับ <coughs> พุ่นเดี๋ยวเจอกันยามแลงครับผม ปลาอยู่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ